ข่าวด่วนกับทุกคน แจกความสดใสแต่เช้านะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งและน้องลำแพน ลูกสาวพ่อโจและแม่นุชนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านพ่อโจและแม่นุชเนี่ยจะไม่ทนนะครับ เมื่อเห็นคลิปวิดีโอนี้ของอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลำแพนนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเลียนแบบท่าเต้นของน้องลำแพน ซึ่งคนที่โพสต์นะครับนั่นก็คือคุณภูวดลนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยแห่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับทุกคนความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไม่แชร์ก็ไม่ได้เลยสิครับเมื่อเห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลูกสาวคนเล็กแบบนี้นะครับอ่ะทางด้านบอสโจโยมานินครับก็ได้มีการมาแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ พร้อมเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้นะครับบอกว่าตาฮักแท้ลูกข่อยนั่นเอง น่ารักมากๆครับทุกคนพี่น้องเขาเต้นคู่กันนะ รวมถึงซอนุชเหมือนกันครับก็ได้มีการมาแชร์โพสต์นี้ออกไปเช่นเดียวกันนะฮะซอนุชเนี่ยก็บอกว่าลูกสาวใหญ่และลูกสาวหลาตาฮักตาแพงแท้นะทุกคนอดใจไม่ไหวนะ กับการที่ได้เห็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของพี่น้องทั้งคู่นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งกับลำแพนเนี่ยมีความหน้าตาคล้ายๆกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปาก ถ้าทำผมมัดผมแกะเหมือนกันแล้วเนี่ยและยิ่งมาเต้นเหมือนกันแบบนี้ครับทุกคนเหมือนพี่น้องกันแท้ๆจริงๆนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาหน้าตาคล้ายกันจริงๆ ยิ่งเอาคลิปวิดีโอมาเปรียบเทียบแล้วเต้นดุกดิกดุกดิกแบบนี้เหมือนกันด้วยครับทุกคนเหมือนกันอย่างกะแกะเลยครับทุกคนเนาะอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลำแพนนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าพ่อโจเนี่ยไว้วางใจลูกสาวคนโตมากยิ่งขึ้น กับการให้ดูแลวง ทุกวันนี้แยกกันทำงานได้เลยครับทุกคนสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าพ่อโจเนี่ยในช่วงนี้เนาะก็เดินสายครับคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในการโปรโมทภาพยนตร์คายอ้อซึ่งจะฉายในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วนะครับซึ่งพ่อโจเนี่ยก็ไว้วางใจเลยครับให้ทีมงานของอุ๋งอิ๋งครับพ่อนนท์แม่บีพ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนดูแลนะทุกคนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆครับและที่สำคัญเลยคือเหมือนคลิปวิดีโอที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่าพ่อไม่มาเนี่ยไม่มีใครถามหาเลยนะครับทุกคนแล้วพ่อไม่มาเนี่ยคนเยอะจริงๆนะครับลูกสาวก็แซวไปแบบนี้เลยครับทุกคนเนาะเมื่อเจอพ่อโจนะ ก็ต้องบอกเลยว่าพ่อโจเนี่ยฝึกฝนให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น และเราก็จะได้เห็นการพัฒนาของน้องเนี่ยมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับทุกคนโอ้โหวันแรกที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาเนาะน้องจะเข้ามาในช่วงกลางๆฤดูกาลและเหมือนเป็นการจับจูดขึ้นมาบนเวทีครับทุกคนก็จะมีแม่เวอร์นะพี่หมอนอิงครับทุกคนที่พาน้องลงมาจากเวทีใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะครับทุกคน performance ด้านหน้าเวทีของน้อง ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ยโอ้โห เราได้เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนครับจนพ่อโจไว้วางใจครับทุกคนให้กับน้องเนี่ยครับได้ดูแลวงเนาะเมื่อพ่อโจกับแม่นุชเนี่ยไม่ได้ไปวงอุ๋งอิงก็สามารถดูแลแทนพ่อโจได้ แล้วก็ยังมีป๋าอำนาจเสี่ยนนท์นะครับแม่บีพ่อเอกแม่หน่อยที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการดูแล วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าพ่อโจเขาปลูกฝังเพชร เพชรเม็ดนี้ครับทุกคนตั้งแต่แรกต้นกล้าที่บ่มเพาะ คือเหมือนคำพูดที่พ่อโจพูดแหละครับทุกคนต้นกล้าเนี่ยต้องบ่มเพาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยครับทุกคนแล้วก็ดูแลกันจนเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงจนตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนพ่อโจไว้ใจครับให้ดูแลวงนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพบรรยากาศต่างๆตอนนี้ก็เริ่มจะกลับมาแล้วสำหรับภาพบรรยากาศที่ลำเพลินลำแพนแล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งครับทุกคนเต้นด้วยกันหน้าเวทีครับเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วยิ้มตามครับทุกคนรวมถึงตอนนี้น้อง YouTube หรือว่าเต้า YouTube เนี่ยก็โอ้โหน่ารักมากคือเห็นน้อง YouTube แล้วอยากมีลูกอะครับทุกคนแต่ว่ามีไม่ได้นะสิครับ <laughs> เห็นน้อง YouTube แล้วอยากมีลูกตามพ่อโจซอนุชมากๆเลยครับทุกคนคือน้องน่ารักแล้วก็พ่อโจนะครับทุกคนเขามีโซเชียลอยู่ในมืออยู่แล้วมีผู้ติดตามเนี่ยหลายล้านคนอยู่แล้วนะครับเมื่อมีลูกออกมาครับทุกคนเนาะคนก็อยากดูอยากติดตามนั่นเองเช่นน้องลำเพลินน้องลำแพนน้อง YouTube แบบนี้เลยนะครับน่ารักมากๆก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้การตอบรับนะครับทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับและทุกวันนี้ครับทุกคนต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ครอบครัวของพ่อโจซอนุชนะครับอย่างที่บอกว่าพ่อโจกับแม่หน่อยพ่อเอกเนี่ยเขาเกิดปีเดียวกันซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหทุกคนไม่คิดไม่ฝันเนาะแล้วก็อิมมองว่าเป็นบุญสัมพันธ์ครับที่ครอบครัวนี้เนี่ยเขาได้มาเจอกันนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าบุญนำพาเนาะหลายคนบอกว่าบุญนำพาให้พ่อโจกับอุ๋งอิงเนี่ยได้มาเจอกันครับอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนน้องเนี่ยเคยจะไปไปสมัครหลายเวทีนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าพ่อเอกเนี่ยอยากจะให้มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพอมาปุ๊บครับทุกคนพ่อโจเขาก็เป็นเจ้าพ่อโซเชียลอยู่แล้วครับและยิ่งมาเจอน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่มี story เรื่องราวมีความสามารถนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงอยู่แล้วครับก็เลยทำให้เปรี้ยงทั่วประเทศในระยะเวลาไม่กี่วันเท่านั้นครับทุกคนเรียกได้ว่าข้ามคืนเนี่ยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงดังเปรี้ยงจริงๆครับเพราะฉะนั้นนี่คือพ่อลูกคู่บุญแล้วก็ครอบครัวคู่บุญจริงๆครับครอบครัวอุ๋งอิงกับครอบครัวพ่อโจซอนุชนะอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้นะครับทุกคนการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็พิสูจน์ให้ครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เห็นแล้วว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถและน้องเป็นคนที่จะนำพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปได้ไกลมากกว่าเดิมจริงๆครับทุกคนและนี่ที่พวกเราเห็นนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่พวกเราแบบเห็นกันเลยว่าครอบครัวนี้เขาน่ารักจริงๆยิ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยยิ่งมา หน้าละไม้คล้ายคลึงกับครอบครัวพ่อโจแล้วเนี่ยยิ่งเหมือนครอบครัวเดียวกันจริงๆครับทุกคนอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆและที่สำคัญเลยคือลำเพลินลำแพนนะครับเป็นคนที่โอ้โหได้เลือดคุณพ่อมาเต็มๆคือ ดี เอ็น เอ พ่อโจเนี่ยถ่ายทอดมาเต็มๆนะครับนะแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าน้องในอนาคตเนี่ยจะเป็นศิลปินดาราแน่นอนลำเพลินลำแพนเนี่ยครับทุกคนเพราะว่า เวลาไปเต้นด้านหน้าเวทีโอ้โหคนที่มาดูเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันคนครับแต่น้องไม่มีความเขินอายเลยคือได้เลือดพ่อโจมาเต็มๆมีความกล้าแสดงออกครับกล้าพูดนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนี่มองว่านี่แหละคือเลือดศิลปินขนานแท้เลยเลือดลำเพลินขนานแท้จริงๆครับทุกคนเนาะก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นต้นกล้าที่พ่อโจกำลังจะบ่มเพาะให้เป็นศิลปินแล้วก็ให้เป็นผู้บริหารในอนาคตอย่างตอนนี้เห็นไหมครับอุ๋งอิ๋งลูกสาวคนโตพ่อโจซอนุชเขาก็ฝึกให้น้องเนี่ยเข้าสังคมแล้วก็ฝึกให้น้องเป็นผู้บริหารและตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นี่เลยครับเรเวลนะครับทุกคนพุ่งพุ่งขึ้นสูงมากๆเนาะกับการที่พ่อโจเนี่ยถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ให้นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนก็ต้องฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันกับทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคล้ายกันมากๆเลยอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลำแพนเนาะดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็ตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่กดไลค์กดแชร์เนี่ยยอดวิวพุ่งแบบสุดๆนะครับก็ขอบคุณพี่ภูวดลด้วยที่ได้มีการอัพคลิปวิดีโอนี้นะครับให้กับแฟนๆได้ฟินแล้วก็ยิ้มตามกันไปกับทุกคนเนาะซอนุชกับพ่อโจเขาก็จะไม่ทนจริงๆเมื่อเห็นลูกสาวทั้งคู่เนี่ยได้มาเปรียบเทียบกันคือเหมือนกันมากๆครับทุกคนนะนี่แหละคือเขาเรียกว่าบุญนำพาจริงๆแล้วก็ ไม่เชื่อเรื่องความบังเอิญครับอี้มองว่าเขาก็น่าจะมีบุญสัมพันธ์กันในอดีตชาตินั่นแหละก็เลยได้มาเจอกันชาตินี้เนาะพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัวของพ่อโจนะครับเนาะปังมากจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝนตกถนนลื่นฝากพ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ